สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ก็วันนี้ มาเก็บเบ็ดนะครับ <coughs> นี่ ก็เมื่อคืนเนี่ย ถือว่าหมานเลยครับ ได้ประมาณสามกิโลกว่าเนาะ ก็ผมถ่ายไว้แล้วนะครับ ก็มาลงให้ดูตอนเช้ากัน ครับผม นี่ เมื่อคืนก็ไม่ได้ถ่ายนะครับ เพราะว่าลำบากหมายเป็นสวนปาล์ม โอ้ยยุงเยอะครับ เช้านี้ อากาศก็หนาวหมอกลง โอเคครับไปเราไปดูกันดีกว่า ว่าวันนี้ เช้านี้นะครับจะได้สักเท่าไหร่เนาะ กับเมื่อคืนอะไรจะได้เยอะกว่า ปลาค่อนข้างโลนเหยื่อนะครับเพราะเป็น ลูกช่อนเยอะนะครับลูกปลาช่อน แต่ก็ได้ตัวไซส์สวยๆด้วยครับ ครับผม ไป ไปลุ้นกันดีกว่าครับ นี่ครับ ค่อนข้างโลนเหยื่อเนาะก็คือหมดเหยื่อทั้งนั้นอะ เป็นปลาเล็กนะครับ ปลาค่อนข้างโลนนะครับ ลูกปลาช่อนน่าจะเยอะครับ อุ้ยโดนครับ นี่นะครับอุ้ย โดนนะดู <laughs> โอ้ นี่แหละครับไอตัวขนาดนี้แหละ ที่มันโลนเหยื่อ โลนเก่ง ดูครับ <laughs> อุ้ยโดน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  โดนโดน นี่แหละครับ โอ้กระสงนะครับนี่ ปลากระสงนะครับจะหลุดแล้วครับดูติด <laughs> นิดเดียวเอง อู้โดนครับโดน ตัวสวยเนาะแต่ตาย แม่ ดูครับ โอ้โห ไม่ได้ดูตอนกลางดึกอีกสักรอบนะดูรอบเดียว สะบัดหลุดมาแล้ว อุ้ยขนุนจมจมจม ขนุนจม นิ่งเลยเว้ยแต่ว่า น่าจะหลุดแล้วนะ หลุดจริง นี่โดนเลยเว้ย อุ้ย ปลาอะไรขึ้นอู้ขนุนโดนครับ เห็นไหม ตัวสวยนะ เป็นน่าจะใกล้ตายแล้ว ดู ตัวสวยเลย กลืนครับ อ๋อไม่กลืน ตัวเริ่มนิ่งแล้วเริ่มแข็งแล้ว คันนู้นก็ดูเหมือนจมนะครับ เริ่มแข็งแล้วนะแต่ยังไม่ตาย น่าจะไม่รอดครับ โดนไม่รู้จมจม มันคันโน้มๆนะครับ ลองนี้ ดูคันนี้ก่อนดีกว่า โดนนะครับ โอ้ยตัวสวยอีกแล้วครับ แต่ตายแล้วเนาะ ดูครับ ตัวสวยๆอย่างนั้นเลยครับหมายนี้ เมื่อคืนก็ได้สวยๆ อืมดูครับตัวตัว ปลาสวย ตายหมดเลย จะได้ดูสักสองเที่ยวสวยครับเมื่อคืน หมดเหยื่อทั้งนั้นเลยครับโอ้โหสะบัด ไม่มีเหยื่อจะเสียบนะครับ <laughs> พอหากะมาแค่ ปักหนึ่งรอบนะครับ คันนี้โดนใหญ่ครับเมื่อคืน มันลากเบ็ดผมหักเลยนะครับตรงนี้ นี่สะบัดแต่ว่า ดูครับ ก็จะทิ้งนะครับ หมดเหยื่ออีกแล้ว ไม่โดนเลยเว้ยในนี้วันนี้ ตอนเช้า อุ้ยคันนี้จมครับ โดนไหมนี่ โอ้โหไม่มีนะครับ เบ็ดก็หักซะด้วย ดูครับ ครับผมก็เบ็ดจะหมดแล้วนะครับ <laughs> ไม่รู้ทำไมในนี้ไม่ ไม่โดนคันนู้นจมๆไว้ ในนี้ไม่ค่อยโดนเลยนะครับ แปลก แต่เหยื่อหมดทั้งนั้น ขออีกสักตัวได้ไหม สองตัวก็ได้ <laughs> ตอนไม่ถ่ายคลิปนี่ โดนดีเหลือเกิน นี่คันนู้นจมไว้ คันนู้นจม ขอเถอะสักตัว นี่คันนี้จม อุ้ยโดนโดนโดนใหญ่ใหญ่ ใหญ่ใหญ่ ต้องตัก นี่ เป็นครับ ปลาสวยๆทั้งนั้นนะครับ โอ้ติดแน่นเลยครับนี่ อืม โอ้โห ปลาสวยๆทั้งนั้น แต่ว่ามัน ลูกปลามเยอะครับ มันตอดก่อนนะ มันเกงเปียกเลย มา จะหมดละคันสุดท้ายแล้วมั้ง ไม่น่าจะโดนอ่ะ ไม่โดนจริง <laughs> โอเคหมดแล้วครับ คันนี้ก็หักแล้วเนาะ นี่เห็นไหม โอเคครับก็ หมดแล้วเบ็ด สรุปกันครับ เช้านี้ไม่ค่อยโดนนะครับสู้กลางคืนไม่ได้แต่ปลาไซส์สวยๆทั้งนั้นครับ นี่เห็นไหม ไซส์สวยๆใหญ่ๆนะครับ สี่ห้าหกเจ็ดตัว เนาะ ดูครับไซส์ครึ่งโลนั้นครับ โอเคครับผมก็ สำหรับวันนี้ ไว้เพียงแค่นี้นะครับ หากชื่นชอบคลิปอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมกับวิถีชาวใต้หาอยู่หากิน ไปกันครับสวัสดีครับ